สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบห้า พฤษภาคม คุณได้อัศวินถือถ้วยนะคะ ส่วนเขาได้ แปด เหรียญ วันนี้นะคะ พลังงานก็ดีนะ มีความก้าวหน้านะคะ มีการเดินทางไปรับผลประโยชน์ ถ้าเป็นเรื่องความรักก็หมายถึงการพร้อมที่จะขอโทษหรือว่าให้อภัยซึ่งกันและกัน แฟนได้แปดเหรียญขึ้นมากับหัวระวังเลยนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ อย่าให้ใครหยิบยืมนะคะ มีความรู้สึกไม่มั่นคง เรื่องการงานก็อาจจะกระทบด้วย เรื่องความสัมพันธ์วันนี้มองว่าเขาอ่ะไม่มีเวลาที่จะโฟกัสที่คุณนะ เพราะว่าเขามีปัญหาส่วนตัวนะคะ มีไพ่เวทนะคะ แล้วก็ True Love ก็ให้เวลาแฟนนิดนึงจักรวาลบอกว่าให้รอก่อน True Love ก็หมายถึงคุณสองคนเป็นรักแท้นะคะ เป็นคู่แท้ของกันและกัน คนโสดสนิทคุณพร้อมมากๆนะคะ ที่จะสละโสด กำลังตามหาคนที่ใช่อยู่ แต่ว่าไม่ต้องรีบร้อนนะ จักรวาลบอกว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคะ รักแท้ของคุณจะเข้ามานะคะ อย่าไปเร่งรัดอะไรนะคะ ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติค่ะ